หาบน้ำพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนมาหาบน้ำซอยผู้เฒ่าเนาะเฒ่าอยู่ติมามามานี่อ่าหอพักอะเต็มเลยเนาะโอ้ประชาชนบ้านน้ำปุยเนาะพี่น้องเพิ่นมาอาบน้ำซักเครื่องคักๆๆขี้แพโลสิบห้าพันเกิดจากธรรมชาติพี่น้องตัวนี้นะเป็นวัตถุดิบที่ว่าเกิดจากธรรมชาติหลังจากแล้วเวียกพากันเก็บผักตอนแลง เก็บผักน้ำเนี่ย
ไอ้ท่านบ่คือไก่ถ้าว่ามีมันบ่มีว่าใครได้ก็มาเอาแม่แล้วบ่เห็นมาเอา
ฟิงไฟจีนั่งซุ่มกันเด้อแมลงเด้อนอนยามบ้านนะทางไหน
เอ้ขึ้นมาบ่เอาหนังมานำพ่อ
มาวะอยู่คุณดูน่ามาเนี่ย
แซ่บบ่กินหยังมา
อืมมาคอด
มาเล่นวะ
อ้าว
อืม
ทางโคตรเนาะ
เราเขาได้
อู้ฟิงไฟหนาวสั้นวิ่งพร้อม
อืม
เอาข้าวไฟฟ้าเลยเจ้า
เราเข้าแด่เราหนังแด่เป็นว่าโอ้มันเหนือ
อู้อุดมสมบูรณ์
เอาเมียเอาว่าเอามาหยังเรา
แมลง
อืม
จีนั่งซุ่มกันเนาะหาบน้ำพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนมาหาบน้ำซอยผู้เฒ่าเนาะเฒ่าอยู่ติมามามานี่ปีสมันนั้นไม่ขันซ้ำ
เห็นโลโม่บ่
คนน้ำห้ามน้ำพี่น้องเอวแข้งบ่ได้ก็เนาะทางไหนเนี่ย
นี่แหละ
นี่เนี่ย
เรามาห้องนี่เดี๋ยวไว้
ยึดเลยได้
ผู้สาวห้ามนำมาส่งผู้สาว
เบิ่งไปยังไงกับพี่เนี่ย
หาต่อโอ้จากเที่ยวใหญ่ฮามนี่นะ
ยังหาบน้ำก็เลย
จากเที่ยว
ใช่
<laughs> ห้ามทำมาส่งผู้สาวพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าหนาวคือเก่าเนาะ ขึ้นไฟ
ช่วยแน่นะจุเจเลยเด้
อืมบ่ไปสวนมันวะมื้อนี้
แล้วบ่ได้ที่จุนี่
ได้เบิดแล้วเนาะ
อืมแล้วสวนก็แล้วแหละปลูกมันก็ก็แล้วแหละ เดี๋ยวไปสวน
โอ้หาฟืนแต่เช้า <laughs> มายังเนี่ย
พ่อ
ไม่ก็โอ้ดังเป็นท่านเดียวเนาะเอาพาพาเบิ่งได้พุ่นน่ะพี่น้องไม่ก็งามหลายงามหลาย
พ่อ
อืมพาแล้วว้าอืมแล้วว้ามันเริ่มไต่มาดแล้วเนาะยะยาบบ่เนาะ
ยับ
ในไต่มาดตัวใหญ่นี่ก็ไม่ก่อเนาะ
เออก็
เอ อหนาวบ่หนาวบ่ <laughs> คุณวักนี่เอออืมบรรยากาศโอ้ยามเช้าประชาชนกำลังตื่นคนก็หาฟืนนึ่งข้าวตักน้ำอ่าหอพักอะเต็มเลยเนาะสะพานลอยสะพานลอยโลสิบห้าเนาะสบายดีคนเนาะตอนนี้หาคนมาเบิ่งวิธีการตักแคมอยู่กวดเนาะอยู่กวดตัวนี้นี่แหละเนาะที่อันเอาอันไปเฮ็ดอยู่กวดเนาะแม่นแคมนี่เนาะตอนนี้ตักให้คนมันล้นก่อนเดี๋ยวมาสิมา อันเฮาเฮ็ดอยู่กวดขายเองเลยบ่
บ่
อันมีแต่ตากเราขายเป็นโลวะขายแนวใด
แม่นขายเป็นโล
ขายเป็นโลโอ้ ไปตัดเอาอยู่ไกลบ่
ไกล
ไกลอยู่เนาะ <laughs> อยู่สิยะบักหลายนี่นะ เขาเฮ็ดเขตบ้านลองแซงนะเขาเจ้าคือบ่เอาว่ะ เป็นหยังบ่ฮู้ ไปตัดอยู่ไสมาเนี่ย
ไป ฟันให้แล้วเอามา
เพิ่นให้ละมาเนาะเฮือนอยู่ไส
ให้อยู่พูน
ไกลพุ่นเนาะ
แม่น
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง กลางทุ่งนา กับวิถีชาวบ้านที่ เพิ่นกำลังตากแคมเนาะ เป็นหยังจึงเอิ้นแคมวะ ฮู้บ่
อื้อหือ
เฮ็ดได้แต่อยู่กวดนั่นบ่
แม่น
ตัวนี้เนาะพี่น้องอยู่กวดที่อันเห็นเขาจะเอาไปถักแล้วไปกวาดข้างเรือนน่ะเนาะ แม่นแคมนี้เนาะ จากตัวแคมนี่เนาะเอาไปตาก ตากให้มันแห้งแล้ว เราได้ตีบ่หรือมันร่นเอง
ได้ตีเอา
ตีเอาเนาะอืม ตากแห้งแล้วให้คนคนนี้นี้ร่นเนาะพี่น้องมันก็จะเป็นฝอยเป็นเส้นเป็นเส้นของเราแล้วก็เอาไปถัก ถักเฮ็ดอยู่กวดต่อเลยพี่น้อง นี่ตากตากตั้งนานนี่เนาะ บางห้องหินเฮือนแคมทางก็ตากอยู่หนทาง รถเหยียบเนาะ เจ้าสิหยัง
ซื้อไทย
ชื่อไผโอ้คนบ้านนาทางนี่บ่
แม่น
ขายจักบาทละปีนี้น่ะ
สี่ห้าบาทละ
เนี่ยขายชุดหนึ่งได้เท่าใด
ได้บ่หลายหรอกประมาณสี่ห้าโล
โลโลเท่าใดเพิ่นซื้ออยู่พี่
โลสิบห้า
โอ้ คันมีรายนี่ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเลยตัวนี้เนาะ โลสิบห้าพันพี่น้อง โลสิบห้าพันบาท ต้นสิบห้าล้านบ่ ตัวนี้ เป็นรายได้ที่ดีเลยเนาะคันว่าเราปลูกหาวิธีปลูกได้นี่ ปลูกเป็นสินค้าส่งออกเนาะเฮ็ด เป็น สินค้าหัตถกรรมส่งออกโอ้น่าจะดี โลสิบห้าพัน เกิดจากธรรมชาติพี่น้องตัวนี้นะ เป็นวัตถุดิบที่ว่าเกิดจากธรรมชาติ ตัดมาจากธรรมชาติ โอ้ คักๆๆๆคันเราปลูกได้นี่ปลูกปลูก ขายน่าจะได้ได้ดีเนาะ ปลูกได้บ่ล่ะ
บ่
เนาะออกจากธรรมชาติเนาะ
แม่น
นี่คันถ้าเราปลูกได้นี่ปลูกเป็นสินค้า แล้วก็เฮ็ดแปรรูปเป็นหัตถกรรมส่งออกเนาะ เป็น หัตถกรรมของคนลาวเรา โอ้น่าจะดี วัตถุดิบนี่ส่งออกเอ่อขายเป็นโลก็โลสิบห้าพันเนาะคันเฮ็ดเป็นหยวกกวาดก็กาบหนึ่งประมาณ สี่ห้าห้าสิบพันพี่น้อง งามงาม ขอบใจเด้อ <laughs> บรรยากาศอ้าตอนแลง กับน้ำปุยใต้เนาะ ไหลผ่านบ้านแก้ว
อันนี้น้ำปุ๋ยเนื้ออันนี้นะ
ออกสู่ โอ้
อันนี้มันเนื้อบ้าน
เนื้อบานเนาะเนื้อบานเออน้ำปุยเนื้อ
เจ้าแม่นแหละ
โอ้ประชาชนบ้านน้ำปุยเนาะพี่น้อง เพิ่นมาอาบน้ำซักเครื่อง คักๆๆมีแพ ฮะ ลาพาอีก พุ่นน่ะคำ พาได้จึกจักพี่น้อง เอ็นเสือกนี้แล้วก็ดึงเหือไป เนาะเฮ็ดนี่เนาะ ออกเข้มข้องให้แหละเนาะ
ว่าคุยฮอตคุกฟ้า
เนาะใต้ใต้ผู้ฝากไปเนาะ
อันนี้นะมันกองกองคุกฟ้าอันปลาคุยนะ
กองผู้ฝากเนาะ
คุกฟ้าอยู่เหนือคุกลวงอยู่เหนือ
เด้อเด้อ
แต่นี้ไปหาปักคุย
โอ้ย หลังจากแล้วเวียก พากันเก็บผักตอนแลง <laughs> เก็บผักน้ำนี่
บวกกับแก้ว
ลวกกับเจียวปลาแดงมาแลง
แก้วแก้วแก้ว
มันจะยอดลงมาพี่น้อง โอ้ยเก็บผักหักนอยามนี้บ่มีนอเก็บผัก นี่ยอดลงมา นี่เนาะโอ้ นี่ งามพี่น้อง
อ๋ออันนี้ก็ได้เรื่องทุก ยักษ์
โอ้ได้เรื่องเรื่อง มันกกขันแข้งก็เอาหยับขึ้น เอา โอ้ได้หลายเติบ
ว่าคุ้มว่าคุ้ม ว่าคุ้มก็ได้เป่ามีแล้ว โอ้หมดแล้วนะ
พูน
เริ่มบ่มีแล้ว
ปลามันกิน
ป่าดงง่าย
เต็มทุ่งเลยกุด
มามื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นมาเก็บเอามื้ออื่นน่ะ
เนาะ อ๋อ
มื้ออื่นมาเก็บเอา
เต็มเลย
น่าเรื่องหน้าน่าสอง